สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสั่งอันนี้นะคะ ว่ามันคืออะไร เราสั่งเอฟส้มมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร เราไปเปิดกล่องกันเลย เดี๋ยวเรามาเปิดกัน นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาบีบกล้วยกันก่อน
มันก็จะคืนตัวใช่ไหม
ใช่ แต่เราเอาครัวซองนะคะ เรามาดูว่าครัวซองเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่ามีอะไร easy easy เหมือนแม่เหมือนโอโรโอเลยอ่ะมันเป็น
อืม
เหมือนชี มาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรอีก คิตตี้มันเราจะมาดูกัน เละ นี่นะคะจะมีอะไรอีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ได้นี้เดี๋ยวเราจะมาบีบดูนะคะว่า นี่นะคะจะเป็นซูกุชิกวนค่ะฮัลโหลบานาน่า บาบานาบาบามานะ นี่นะคะเราจะมาแกะเราจะมาเล่นครัวซองกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อิโมจินะคะแล้วก็ตาอิโมจิ นี่จะเป็นตาอิโมจินะคะ ต่อไปช็อกโกแลตสีชมพูนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อไปคิตตี้นะคะนี่นะคะมาดูนะคะ นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ของหนูนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ บ๊ายบาย ว้าว